สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ต่อยชวนเพื่อนๆมาดูสวนหลังบ้านค่ะ มาดูในช่วงที่ไม่มีดอกไม้ว่า จะเลอะเทอะขนาดไหน ไปค่ะ ไปดูสวนหลังบ้านกับต่อยกัน เดี๋ยวต่อยให้ดูภาพรวมก่อนนะคะ อันนี้ด้านข้างค่ะ แล้วนี่บ่อปลาค่ะ พาเพื่อนๆมาดู การ์เด้นของต่อยค่ะ ช่วงที่ไม่มี ดอกไม้ค่ะ ได้เลยค่ะ ช่วงที่ไม่มีดอกไม้ก็จะเป็นอะไรที่แบบ เลอะเทอะอะค่ะ อันนี้เป็นกุหลาบพวงนะคะ รอค่ะ รอเขากลับมาค่ะ นี่เลยค่ะ ปลาของต่อยก็ยังอยู่ดีอยู่นะคะ นางสบายดีค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ สวัสดีจ้าน้องปลา สู้ๆด้วยกันนะจ๊ะ รอสักหน่อยเดี๋ยวซัมเมอร์ก็มาแล้วค่ะ มาค่ะ เรามาดูกันต่อ นี่ก็เป็นกุหลาบค่ะ รอวันกลับมาค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ดัสดิวเขาเริ่มมาแล้วนะคะ เขาเริ่มออกดอกแล้วค่ะ อันนี้เดือนมกรานะคะ เขาก็เริ่ม ดอกตุมๆมาแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปดูข้างบน ของการ์เด้นค่ะ นี่เขาก็เริ่มจะออกดอกแล้วนะคะ ดอกตุมๆค่ะ อันนี้จะมีสีขาวค่ะ สีขาวก็จะออกใบเขียวอ่อนนิดนึง แล้วก็จะเป็นสีชมพู ชมพูนี้ก็จะเป็นสีใบสีเข้มๆค่ะ ต่อจะปลูกคู่กันค่ะ สีขาวกับสีชมพูค่ะ แต่อันนี้เขาก็มีดอกแล้วนะคะนี่ หนาวเขาก็ไม่กลัวเขาออกดอกค่ะ สวยค่ะ เย้ หน้าหนาวมีดอกไม้ให้ดูด้วย นี่ค่ะ ข้างหลัง greenhouse ก็จะเป็น compost ค่ะ ต่อยทำ compost อยู่ข้างหลัง greenhouse ค่ะ ไปค่ะ เราไปดู นี่ค่ะ นี่ก็ ไอริสก็เริ่มจะมาแล้วนะคะ ต้นดอกไอริส ไม่แน่ใจว่าตรงนี้ดอกสีเหลืองหรือสีม่วงค่ะ ยังหนาวอยู่ค่ะ ดูเป็นน้ำแข็งเลย เป็นน้ำแข็งเลยค่ะ ให้เป็ดเฝ้าน้ำแข็งไว้ค่ะ ไปชม greenhouse ของต่อยนะคะ นี่เลยค่ะ greenhouse ของต่อย อันนี้ก็จะเป็นผัก ก็ไม่ได้มาทำความสะอาดเท่าไหร่ค่ะ ปล่อยเขาก่อน เนี่ยค่ะ ดูตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ของต่อย ปลูกไว้แค่พอกินค่ะ <laughs> ที่เป็นตอตอ นี่ก็จะเป็นต้นพริกหวานนะคะ ต่อยก็ปลูกพริกหวานไว้เหมือนกัน นี่ค่ะ ต้นทิวลิปค่ะ ต้นทิวลิปก็ เริ่มที่จะ แตกใบขึ้นมาแล้ว เนี่ยค่ะต้นดอกไม้ที่ต่อยชอบก็ไม่แน่ใจว่า เขาอยู่ข้างนอกเขาจะตายหรือเปล่าต่อยก็เลยเอาเข้ามาไว้ข้างในค่ะ ใส่กระถางใส่กระป๋องเอาไว้ก่อนค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นที่บ้านเราเรียกว่าต้นผุดใช่ไหมคะ ไม่แน่ใจอะค่ะ จะเป็นสีแดงกับสีเหลืองค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจอะไร เป็น ลืมชื่อค่ะ <laughs> พวกนี้จะเป็นต้นชำนะคะ ต่อยจะชำไว้ ไม่ใช่ต้นแม่ค่ะ ต่อยเอากิ่งมาชำไว้ค่ะ ไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ตะกร้ามะเขือเทศนะคะ รอซัมเมอร์ก่อนค่ะ มะเขือเทศจะมาอยู่ในตะกร้าเหมือนเดิมค่ะ โห อาหารนกหมดเกลี้ยงเลยจ้า ดูค่ะต้นกระเทียมค่ะ ต้นกระเทียมต่อย เนี่ยค่ะ ต้นอันนี้ก็จะเป็นต้นแก่นตะวันค่ะ โอ้เห็นแก่นตะวันต่อยไหมคะ นี่ค่ะ ต้นแก่นตะวัน เขางอกแล้วค่ะ ต่อยไม่ได้ขุดเขาขึ้นนะคะ เอาไว้ในดินนะคะ เพราะว่าต่อยเคยขุดขึ้นไป หมดเลยแล้วกินไม่ทันนะคะ พอกินไม่ทันแล้วเขาก็ แตกรากเยอะมาก ปีนี้ก็เลยลองปล่อยทิ้งไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปลูก จะเป็นที่ปลูกมะเขือเทศแล้วก็ปลูก มันฝรั่งสีม่วงค่ะช่วงนี้ค่ะ ต่อจากนี้ก็จะเป็นดอกไม้หมดค่ะ ตรงนี้จะเป็นไม้ต่อยเอามาวางไว้ให้น้องเหมียว มานั่งค่ะ เขาจะคอยมานั่งจับหนูค่ะ นี่ก็เป็น กระถางดอกไม้ค่ะ บาสนกค่ะ เนี่ยค่ะโดยรวมค่ะ โดยรวมๆค่ะ ก็พาเพื่อนๆมาดู สวนหลังบ้านค่ะ ในช่วงที่ไม่มีดอกไม้ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ดอกไม้ที่เขาไม่กลัวหนาวอะค่ะ สภาพก็จะเลอะเทอะแบบนี้ค่ะไม่ได้ทำความสะอาดเท่าไหร่ รอให้มีแดดก่อนค่ะ แล้วจะมาทำความสะอาดเขาค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆสวนหลังบ้านของต๋อย ต๋อยฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ Toitoi Channel ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ